สวยราคาดีอนาคตไกลซื้อแล้วกำไรเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าที่ดินแปลงนี้เป็นที่มรดกนะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าฝากขายด่วน ด่วนแบบด่วนมากขายแบบราคาพิเศษราคาดีมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งฟ้าค้าที่ดินพาทุกท่านมาพบกับที่ดินคลองหลวงหกคลองหลวงนะคะคลองหกคลองหลวงนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่พิกัดซอย หกสิบห้า ตะวันตกนะคะ เข้าจากถนนหลักเลียบคลองหกนะคะ เข้ามาแค่เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะลูกค้าจ๋าถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรนะคะ เข้าออกสะดวกค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตลาด ร้านอาหาร แล้วก็เซเว่นแค่เพียง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์เพียง สิบ กิโลเมตร ห่างจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ อยู่ สิบ กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้เข้ามา เป็นร่องสวนเดิมลูกค้าจ๋าที่สวยมาก เหมาะทำโกดังคลังสินค้าบ้านสวนเกษตรนะคะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยนะ ปัจจุบันที่ดินเป็นร่องสวนเดิมนะคะ ปัจจุบันทางเราเอาแมคโครเคลียริ่งแปลงให้เรียบร้อยค่ะ มีบ่อสำหรับเลี้ยงบ่อบัวบ่อปลาเรียบร้อยนะลูกค้าด้านหน้าจะเป็นหนึ่งไร่นะคะ เชื่อมกับด้านหลังบริเวณด้านหลังอีกสองไร่นะคะ ที่สวยมาก ขุดบ่อไว้ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับบ้านสวนเกษตร เนื้อที่ที่ขุดบ่ออยู่ที่ประมาณหกสิบตารางวานะคะ อ่า อยู่ที่ประมาณสองงานค่ะ ลูกค้าจ๋า ไม่ลึกมาก บ่อ บ่อจะไม่ลึกมากนะคะ ประมาณลึกประมาณแค่ประมาณเมตรกว่าๆถึงสองเมตรแค่นั้นนะคะ กำลังดีบ้านสวนเกษตรไม่ต้องไปเสียค่าแมคโครอีกหลายหมื่นนะคะสำหรับขุดบ่อทางเราขุดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เชื่อมไปถึงตรงนี้แล้วก็เข้ามาด้านหลังสองไร่ ราคาขายถูกขายด่วนข้างเคียงขายไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ เราขายเพียงไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น ยกแปลงนะคะสามไร่นะคะ ลูกค้าจ๋าทุกค่าใช้จ่ายวันโอนทางฟ้าผู้ขายรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ สนใจติดต่อหาฟ้าด่วนนะคะ เบอร์ฟ้าศูนย์แปดสองสองห้าเจ็ดสามเก้าห้าเจ็ดค่ะ ไอ ดี ไลน์ฟ้านะคะศูนย์แปดสองเก้าสี่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ แล้วพบกันที่สำนักงานที่ดินนะคะ ถ้าลูกค้าถามว่ามีเพื่อนบ้านไหม มีแน่นอนค่ะ เพื่อนบ้านซื้อที่ไปแล้วนะคะสี่ไร่กำลังปรับพื้นที่ทำเป็นบ้านสวนเกษตรนะคะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนจ้ะลูกค้า นัดชมแปลงที่ดินได้ทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทักหาฟ้าเลยจ้า แล้วพบกันที่สำนักงานที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ